ดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่น้ำปิงนะครับโอ้โห น้ำแม่น้ำธรรมชาตินะครับ นี่ เรามาดูไม้ข้างๆกันนะครับโอ้โห เป็น อะไรนะฝายน้ำล้นนะครับตอนนี้มันแห้งไปแล้วนะครับน้ำปิง ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นะเขาเล่น เหยื่อปลอมกันนะ นี่ นะครับว่าปลาเข้าอยู่นะครับ นี่ ตอนนี้ก็ลงไปแล้วนะครับ3คันนะครับนี่ หน้าดินครับตรงนี้นะครับ หน้าดิน2ครับแล้วก็ ชิงเลี้ยวนะครับนี่ ฮ่าฮ่า ก็เงียบอยู่นะครับประมาณครึ่งชั่วโมงละลงมา เดี๋ยวมารอชมนะครับ แม่น้ำแห่งนี้จะมีสัตว์ประหลาดหรือเปล่าฮ่าฮ่าไปชมกัน นี่ครับเหยื่อของเรา ก็เป็น อาหาร ไฮเกรดกับขนมปังมะขวิดนะครับนี่ ลองดูนะครับ ก็ ตอนนี้เล่นเป็น2แผนนะครับ 1ชิงเหลียว2หน้าดินครับ ไปลองลุ้นดู รอนานก็เลยจัดเป็นชิงหลิวนะครับ แมป ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เห็นปลาเล็กออกเยอะ ลองชิงหลิวไปเลย นี่ ชิงหลิวก็เล่น2ตะขอนะครับ ชิปน้ำไม่ลึกนะ มัน ครึ่งข้อหัวเข่า แล้วมันจะมีตัวไหมเนี่ยน้ำมันลึกนะครับ นึกว่าจะ ล่มทั้งวัน แดดเริ่มมาแล้ว ชิงหรือระยะ27นะ มันดูอาการมาดีกว่านะ อาการจะดีหรือเปล่านะ เราก็ไม่ได้อ่อยซะด้วย อ่อยไปอีกสักนิดนึงครับ เผื่อมันจะเข้า แต่ปลาเล็กๆมันก็ออกแถวตรงหน้านี้แล้วนะครับ ไป ลุยต่อนะ จุ๊บ เราเปลี่ยนเป็นตะกร้อบ้างครับ กี้เล่นเป็นตุงติ่งครับตอนนี้เล่นเป็น ตะกร้อ เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่ไม่ไกลนะครับ โยนนั่นหน้าตรงนี้เลย นี่ เปลี่ยนแผน <laughs> เรียบร้อย มันลื่นครับแถวนี้ ไม่ค่อยจะมีอ่ะ จะลากก็ลากไปเลย นี่เป็นสองคอนะครับ ตุ๊กติ่งนี่ เกียวเม็ดโฟม เชือก ตอนนี้เราก็จะไปไกลหน่อย เพราะว่ามัน แรงนี่มันเยอะครับ นี่ไม้สองก็จะไปไกล นี่ ไกลหน่อยครับ หน้านี่หนึ่งไม้ตรง โน้นหนึ่งไม้นะครับระยะประมาณ10-15 เมตรนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับ โอ้โห วันนี้สงสัยจะปาล์มเหมือนเดิมอีกแล้วมั้ง <laughs> ขนาดชิงหลิวก็ยังนิ่งอยู่นะครับ หน้าดินก็เงียบสนิทฮะก็ไปแล้วหลายคนแล้วนะครับ 2 ชั่วโมงได้นะครับ ตอนนี้ 2 ชั่วโมง ก็ยังไม่มีอาการเลย แดดเริ่มออกแล้วตอนนี้โอเค ก็น่าจะนั่งดูอีกสักประมาณสักครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าไม่เข้านี้น่าจะกลับกันแล้วนะครับ โอ้โหลุยกันต่อ เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมนะเขาได้ตัวไปดูอะไร ตัวอะไรเนี่ยเอาปลาบูโอ้โหไซส์ดีซะด้วยนะครับ โลกว่าน่าจะได้นะครับ แต่เราก็ยังไม่เข้านะครับโอ้โหไซส์ดี นี่เราน่าจะกลับกันได้แล้วครับ ประมาณเที่ยงแล้วครับ ลงมา 3 ชั่วโมงแล้วครับ ยังไม่มีตัวเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า